ยิ่งทนไม่ไหวไม่รู้ทำไมหัวใจเป็นแบบ นี
ครับก็ตอนนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งไปซื้อ
้
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
มะยมมะยม
เม็ดมะยมแล้วก็เมื่อกี้เดินผ่านร้านขนมหวาน ใช่ไหมเขาเรียกขนมหวานว่ามีเยอะมากเลย แต่พิธีกร เหมามาหมด เมื่อกี้กลับไปยืนถ่ายดูเล่นเฉยๆนะตอนนี้ซื้อมาเยอะมาก เพราะว่าน่ากินทุกอย่างเลยถ้าท่านผู้ชมได้ชมภาพนะ ภาพ
แล้วเราไปลองกินกันดีกว่า
อันนี้ได้ซื้อมา
ไม่ซื้อไม่ซื้อ ของเพื่อน
ของเพื่อน อ่ะเดี๋ยวลองดูร้านต่อไป ปากคลองตลาด แต่เดิมเป็นตลาดค้าปลาขนาดใหญ่ที่ส่งตรงมาจากแม่น้ำท่าจีน แล้วของที่ส่งผ่านมาทางแม่น้ำเจ้าพระยา มีบันทึกว่าในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงโปรดให้ขุดคลองหลายสายมาตั้งแต่เริ่มสถาปนากรุงเทพ รวมถึงคลองตลาด คลองเล็กข้างวัดบูรณ สิริอมาตยาราม อีกทั้งในย่านไม่ไกลกันนี้มีคลองที่ขุดตั้งแต่ปี พ.ศ. 2315 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสิน เรียกว่าคลองใน ซึ่งทั้งสองแห่งนี้เป็นตลาดสดเน้นการค้าปลาเป็นหลักมาจนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่โปรด จะเรียกตลาดนี้ว่าตะพานปลา ในระยะหนึ่งก็เปลี่ยนจากตลาดค้าปลาไปยังตำบล วัวลำพอง หรือหัวลำโพงในปัจจุบัน แทนตลาดปลานี้จึงแปรสภาพเป็นตลาดสดค้าสินค้าเกษตรอย่างผัก ผลไม้ และดอกไม้สดมาจนถึงทุกวันนี้
จากที่เราเดินมาตลอดทางนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนดอกไม้ทั้งแถบเลย เป็นดอกไม้เป็นหลายชนิด ดูดูดู ก็จะเป็นดอกกุหลาบ ส่วนมากเป็นดอกกุหลาบมาก แล้วก็นี่
กี่เดือนแล้วนะที่เราคบกัน กี่ทีกี่ครั้งที่คิดจะถามขอเธอจับมือ แต่ก็ไม่กล้าสักที แต่ว่าวันนี้ฉันคงต้องบอก จะบอกให้เธอรู้ ว่าฉันคิดอะไร
เมื่อกี้เราซื้ออะไรมาเอ่ย
ซื้ออะไรอ่ะ
ดอกไม้ไง
ขนม
ไม่ใช่ดอกกุหลาบ
ไม่ใช่ ดอกกุหลาบเมื่อกี้ซื้อดอกกุหลาบ
ซื้อไปไหนดีเนี่ย
อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
30 บาท
ถือว่าถูกมากเลยนะ ตกแล้วเท่าไหร่
50 ดอก 50 ดอก 30 บาท ดอกไม่ถึงบาทเลย
เออตกดอกไม่ถึงบาทแต่ดูดอกสวยนะ ใช่ แล้วก็นี่ นอกจากขนมซื้อนี่มาพวงมาลัยเมื่อกี้ที่ให้ดูไป
มาเลย
จริงๆ เนี่ยจริงๆจริงๆที่จะมาโชว์ก็คือว่าแบบมันไม่เหมือนที่เขาทำทั่วไปอะเขาเอาดอกกล้วยไม้มาถักเลย มาร้อยมันก็พูดถึงมันก็เป็นดีไซน์ อีกแบบหนึ่งนะสวยดี แต่อันหลังไม่ใช่นะขนม อันหลังให้ตากล้อง
But you always did the show. And just like that, girl, you got me froze. Like a Nintendo 64. If you never knew, well, now you know. No, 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 no.
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you,
Nothing on you, babe. Nothing on you.
Nothing on you.
Nothing on you, babe. Nothing on you.
They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you.
ครับผมตอนนี้ก็เพิ่มยิ่งเดินยิ่งเพิ่ม อันนี้ซื้อไปทำไมกันเนี่ย
ใบเนียงานใบเนียที่นี่
คือช่วงนี้มีงานแบนเหนียวดี เลยถือโอกาสซื้อไปเลย
ไม่มีอะไรจะให้ด้วย
จริงๆจริงๆแล้วท่านผู้ชมแบบคือ
สวยไหม
ถ้าต้องการแบบเลือกพวกดอกไม้อะไรพวกนี้เนาะคือเราแนะนำเลยมาที่นี่เพราะว่า
ใช่สวยจริง
คือเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเนี่ยดอกกุหลาบเนี่ยคือดอกได้คุณภาพสวยมาก แล้วคือราคาถูกด้วย
กี่เดือนแล้ว
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หลังจากที่โหเรียกว่าเหนื่อยตากตำ
ทั้งวันเลยข้ามคืนข้ามวัน
ยัน ข้ามคืนข้ามวันจากมิวเซียมสยาม
มาปากคลองตลาด
แล้วก็มาปากคลองตลาดก็เดี๋ยวปากคลองตลาดผมคิดส่วนใหญ่คิดว่าคือนึกเลยว่าแบบส่วนใหญ่จะนึกถึงดอกไม้แต่จริงๆแล้วที่นี่มี
ใช่ เยอะ
มีเยอะมีดอกไม้แล้วก็มีผัก
มีผักมีผักผลไม้
มีผักผลไม้ ใช่จริงๆก็ถ้าแบบเนาะผักเยอะถูกด้วยสดสะอาด
ใช่โอ้โฮสวยงามมากน่ากิน
ใช่ ถ้า ครับผมก่อนจากกันคืนนี้ก็ขอฝากสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ไว้ด้วยก็คือปากคลองตลาด
ใช่แล้วก็ที่แรกที่เราไป
มิวเซียมสยาม
มิวเซียมสยาม
โอเคครับผมก็เดี๋ยวหิวมากเลยตอนนี้เดี๋ยวขอรับประทานอาหาร
ต้อง ใช
ก๋วยเตี๋ยว่แล้วก็ขอฝากสำคัญก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ นี่ครับเจ้าของร้านนั่งอยู่ข้างหลัง
อืม
เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาโอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
And I don't wanna sound redundant, but I was wondering if there was something that you wanna know. But never mind that, we should let it go.
We should let it go.
'Cause we don't wanna be a TV episode.
TV episode.
And all the bad thoughts, just let them go. Go, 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 go.
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you,
Nothing on you, babe. Nothing on you.
nothing on you,
Nothing on you, babe. Nothing on you.
They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you,
Nothing on you, babe. Nothing on you.
Nothing on you,
Nothing on you, babe. Nothing on you. Hands down, there will never be another one.
Yeah.
I've been around and I never seen another one. Because your style ain't really got nothing on. And you wild when you ain't got nothing on. Baby, you the whole package. Plus you pay your taxes. And you keep it real while the mothers stay plastic. You're my Wonder Woman, call me Mr. Fantastic. Stop. Now think about it.
I've been to London, I've been to Paris, even way out there in Tokyo. Back home down in Georgia, to New Orleans, but you always steal the show. And just like that, girl, you got me froze. Like a Nintendo 64.
64.
If you never knew.